สวัสดีค่ะ เมนูอร่อยมาอีกแล้ว ดูแล้วไม่ทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวท่านจะอดกินของอร่อยค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลย
ส่วนผสมของเราค่ะ เตรียมมะม่วงมา1ลูก ของเรานี่เป็นน้ำดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้ลูกใหญ่นิดนึง เสร็จแล้วฝานเลยค่ะ เนื้อเหลืองนะคะ น่าทานมาก หลังจากเราฝานนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาแต่เนื้อค่ะ ใช้ช้อนตักเอาแต่เนื้อนะคะ ถ้าตักแบบนี้มันจะง่ายกว่าปอกนะคะ ถ้าปอกมันเสียเวลาอย่างนี้ง่ายกว่าค่ะ มะม่วงนี่ไม่จำเป็นต้องน้ำดอกไม้นะคะ มะม่วงสุก มะม่วงพันธุ์อะไรก็ได้ได้หมดเลยค่ะ เพราะบางคนไม่มีน้ำดอกไม้นะคะ มะม่วงพันธุ์อะไรก็ใช้ได้ เราก็ได้มะม่วงสุกมา1ถ้วยแบบนี้นะคะ ต่อไปเอาเครื่องปั่นมา หลังจากได้เครื่องปั่นเสร็จแล้วมะม่วงนะคะ ใส่มะม่วงลงเครื่องปั่นลงไปค่ะ เตรียมแก้วมา1ใบค่ะ หลังจากนั้นตวงน้ำใส่ลงไปทั้งหมด3แก้ว น้ำใส่ลงไป3แก้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เป็นถ้วยตวง ถ้วยตวงก็750 ml นะคะ อันนี้ที่เราใส่แก้วให้ดูในกรณีที่คนไม่มีถ้วยตวงนะคะ ใช้เป็นแก้วแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทมะม่วงปั่นใส่หม้อค่ะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เราจะใส่ลงไป5ช้อน ถ้าชั่งก็50กรัมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามะม่วงใครหวานมากหวานน้อย สามารถปรับรสได้ตามชอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เพราะมะม่วงแต่ละคนไม่เหมือนกัน มะม่วงบางคนอาจจะหวานอมเปรี้ยว ถ้าหวานอมเปรี้ยวก็เพิ่มน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าเกิดหวานฉ่ำก็ลดน้ำตาล อันนี้สามารถชิมได้ค่ะ เอาตามชอบนะคะ ส่วนผสมต่อไปผงวุ้นค่ะ เตรียมผงวุ้นมา1ช้อน 1ช้อนแบบนี้นะคะ ถ้าชั่งก็30กรัมค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราคนผงวุ้นให้ละลายก่อนนะคะ ผงวุ้นนี่ที่สำคัญมากเลยนะคะ ต้องคนให้ละลายอย่าให้ผงวุ้นเป็นก้อน หลังจากเราคนผงวุ้นละลายดีแล้วนะคะ เราจะทิ้งผงวุ้นเอาไว้สัก10นาทีค่ะ ทิ้งผงวุ้นเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมหม้อมา1ใบ เตรียมกะทิ กะทิแล้วตวงเป็นแก้วนะคะ ตวงเป็นแก้ว ใส่กะทิลงไป2แก้วนะคะ2แก้ว หรือถ้าเกิดชั่งเป็น ml ก็500 ml ค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียมผงวุ้นมาค่ะ ใส่ผงวุ้นลงไป2ช้อน 2ช้อนชาพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่ผงวุ้นลงไป2ช้อนแบบนี้ค่ะ ถ้าชั่งก็20กรัมนะคะ ตามด้วยเกลือค่ะ เกลือนี่เศษ1/2ช้อนชานะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ หลังจากใส่เกลือใส่ผงวุ้นลงไปเสร็จแล้ว เราจะคนผงวุ้นให้ละลายนะคะ ให้เกลือละลาย ให้ผงวุ้นละลายนะคะ คนแบบนี้ค่ะ กลิ่นกะทินี่หอมมากเลย ถ้าใครได้กะทิอบควันเทียนมาก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่ามันจะหอมมากๆ หลังจากคนผงวุ้นละลายดีเสร็จแล้ว ปล่อยทิ้งไว้10นาทีค่ะ หลังจากนั้นให้นำส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมมะม่วงนะคะ มาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ตั้งไฟคนค่ะ พอเราคนมาสักระยะหนึ่งพอวุ้นเดือดปล่อยให้เดือดไปก่อนนะคะ ปล่อยให้เดือดไปประมาณสัก5นาทีค่ะ เพราะทำไมถึงให้เดือด เพราะว่าเราต้องการให้ผงวุ้นมันละลายดีๆนะคะ นี่ผงวุ้นยังมีติดทัพพีอยู่บ้างเป็นเม็ดๆนะคะ เรารอให้ผงวุ้นละลายดีก่อนค่ะ ระหว่างที่วุ้นเดือดนะคะ ฟองมะม่วงที่มันเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้ให้ช้อนออกนะคะ ว่าเดี๋ยวเอาไปทำวุ้นแล้วมันจะเป็นฟองข้างหน้าทำให้วุ้นไม่สวย ตักฟองอันนี้ออกค่ะ พอน้ำมะม่วงที่ผสมผงวุ้นของเราเดือดไปประมาณสัก5นาทีแล้วปิดไฟนะคะ แค่นี้ใช้ได้ค่ะ เราจะเตรียมพิมพ์นะคะ วันนี้เราจะทำเป็นพิมพ์แบบเป็นถ้วยเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เราจะใส่นะคะ ใส่พิมพ์แบบไหนก็ได้ ตักหยอดเลยค่ะ เราจะใส่ประมาณ3/4แก้วนะคะ เพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเราจะไว้ใส่กะทิไว้ใส่หน้าค่ะ อันไหนที่เป็นตุ่มๆเป็นพองๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้หน้าเรียบๆ ต่อไปเราจะมีพิมพ์อีกอันหนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้ถ้วยตะไลค่ะ ขนมถ้วยตะไลลูกเล็กๆนะคะ อันนี้เราก็หยอดพิมพ์ถ้วยขนมตะไลค่ะ อันนี้เราใช้พิมพ์2แบบนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เอาส่วนผสมของกะทิที่เราเตรียมเอาไว้มาตั้งไฟค่ะ อันนี้ก็ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้ไฟปานกลาง ระหว่างตั้งไฟก็ต้องคอยคนเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราไม่คนผงวุ้นมันจะนอนก้นนะคะ เราต้องคอยคนไปเรื่อยๆค่ะ พอเราคนไม่ได้สักระยะหนึ่งวุ้นเราเริ่มเดือดนะคะ หัวกะทิเราเริ่มเดือดแบบนี้ ปล่อยให้เดือดไปประมาณสัก 5 นาทีถึง 6 นาทีนะคะ ช่วงที่เดือดนี้ให้ลดไฟเหลือไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้กะทิมันแตกมันนะคะ ลดไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวต่อไปอีกสัก 5-6 นาทีนะคะ ช่วงนี้เราก็คอยคนไปเรื่อยๆค่ะ ต้องการให้วุ้นละลายเร็วๆนะคะ พอกะทิเราเดือดมาประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เดือดปุดๆแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ปิดไฟเลย ต่อไปเราก็มาเทใส่หน้าวุ้นนะคะ วิธีทดสอบว่าหน้าวุ้นเรานั้นใส่หน้ากะทิได้หรือยัง ให้ตักกะทิมาเล็กน้อยนะคะ ลองหยอดดูค่ะ ถ้าหยอดดูแล้วน้ำกะทิมันไม่ซึมลงไปข้างล่างใช้ได้นะคะ ตักใส่ได้เลยค่ะ เราจะค่อยๆหยอดนะคะ หยอดจนกว่าจะเต็ม หยอดให้เต็มแบบนี้ค่ะ หลังจากเราใส่หน้าขนมแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยให้วุ้นนั้นแข็งตัวเซ็ตตัวก่อนแล้วถึงจะออกจากพิมพ์ค่ะ พอเราทิ้งไว้จนเย็นนะคะ ขนมเราเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ พอวุ้นเราเซ็ตตัวแข็งตัวดีแล้ว เราก็แคะออกนะคะ วิธีการแคะง่ายๆค่ะ ใช้ไม้จิ้มฟันอันหนึ่งนะคะ ไม้จิ้มฟันค่อยๆเซาะด้านข้างนิดนึงนะคะ เซาะด้านข้างแล้วก็หมุนๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็หาภาชนะมาค่ะ เอาเตรียมรองใส่นะคะ แค่นี้เองนะคะ เราจะคว่ำหน้าก็ได้ หรือว่าเราจะใช้วิธี เอาสีขาวขึ้นก็ได้ อันนี้อยู่ที่เรานะคะ
สูตรของเรานี้ทำออกมาแล้วรสชาติกลมกล่อมนะคะ อร่อยพอดีเลยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ คือมะม่วงมันหวานอยู่แล้ว เป็นหวานแบบธรรมชาตินะคะ ถ้าใครชอบสูตรของเรานะคะ เอาไปทำขายได้เลยค่ะ เมนูนี้ต่อยอดได้เลย รสชาติกำลังอร่อยพอดีเลย ถ้าใครดูสูตรนี้แล้วอยากเสนอแนะให้ไปทำวุ้นมะม่วงทานนะคะ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังค่ะ แล้วท่านจะชอบเพราะว่าได้กินของอร่อยค่ะ